จุดตรงนี้ผม บ่ค่อยได้มาครับบ่ค่อยได้มาเลยทางเส้นนี้ถ้าบอกจักรยานเข้ามาเลาะกะสิสิบ่ฮู้ ว่ามันมีอย่างแน่นะก็เข้าแต่อยู่ทางนอกนะ อยู่ทางนอกแล้วก็แล้ว เลยมีโอกาสได้เข้ามาปั่นจักรยานเบิ่งเมืองปากซันกันนะ ร้านเสริมสวย สาวเวียดตัวนะ ห่อ ลงเนินไปอีกครับถือว่าปากซันนี่ถือว่า เมื่อย หานใหญ่มากนะ <laughs> เมืองใหญ่อีหลีเลยปากซันครับ โอ้ เอาสบายดีสบายดี
ไอ้ผู้ให้ดำเนาะ
เจ้าเจ้าแมนแมนเจ้า
อ๋อค่อยก็เบิ่งช่องเจ้านะเมื่อกี้ก็เบิ่งช่องเจ้าอยู่
<laughs> โอ้ ว่าขอบใจหลายขอบใจหลาย
เออค่อยก็เป็นคนไทยเนาะแล้ว
อ๋อเจ้า อ๋ออ๋อเจ้าเป็นคนไทยบ่
เออ ด้วยด้วย
อ๋อบ่
เออค่อยไปอยู่นี่ห้าปีแล้วมาได้เมียอยู่นี่
บ่อ๋อคือเว้าลาวสัตว์แท้ <laughs> บ่โอ้ไอไอเป็นคนไทยเลยนี่
ทางติดทางชัยยะ เออ
คนไทยแต่เว้าลาวสัตว์มากเลยเว้าคือผมเว้าคือเฮาคือละสัตว์คือกัน <laughs> เจ้า
เออ เจ้า เพราะว่าไอ้เขาค่อยไอ้เบิ่งเจ้าตลอดเลยล่ะเพราะว่ามักไอ้อันไอ้คอนเซปต์ในเจ้าเดินเรื่องการดำเนินเรื่องนะ
โอ้ขอบใจขอบใจ โอเคโอเคนี่ออกกองนำกันแล้วจักหน่อยเออจับแจมกันไป
เจ้า เจ้าเจ้าแล้วมาจากมือแล้วไอ้
มามื้อนี้เสร็จแล้วก็ขี่ไปเบิ่งแข่งเฮือต่อ
อ๋อ
ถ้าผมมีแข่งเฮือเข้ากับไปย่าวฮอดเชียงขวางพุ่นล่ะ
เจ้าอ๋อ
เราจะเข้าเชียงขวางไปซ้ำเหนือ
อ๋อเขาค่อยก็ขึ้นเสียงควางอยู่เมื่อเมื่อคืนเนี่ยค่อยกำลังเบิ่งคลิปของเจ้าเบิดคืน <laughs> ที่ปีไอ้ที่เจ้าลงไอ้ก่อนหน้านี้ก่อนโควิดนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่ โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
เออ
ขอบใจหลาย <laughs> โอ้เคยเคยไทยตัวนี่
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
ป้าดเว้าลาวซัดแท้เจ้าฮะ เว้าลาวซัดเจ้าเป็นคนจังหวัดไหน
เจ้า จังหวัดเลย
โอ้คนเลยโอ้ยสมบ่
โดยโดย
ภาษาเลยเลยนี่ภาษาหลวงพระบาง
เออ <laughs> แล้วพักอยู่ไหนนะ
<laughs> เอา อ๋อตอนนี้ไปกลับไปกลับไปกลับ
ไปกลับอ๋อ
เดี๋ยวตอนแรกกับกลับแล้วล่ะอืม
รถจอดได้
โอเคครับเขยลาวครับคนนี้เขยลาวเป็นคนเลยเว้า
เจ้า เจ้า
ภาษาเลยเนาะโอ้ภาษาเลยครับ
เจ้า
คล้ายๆหลวงพระบางเอาเข้าไปกันเด้อสะ
แม่นแม่นไอ้ เจ้าเจ้าขอบใจขอบใจ
เข้าใจเข้าใจ
ได้มีโอกาสเดี๋ยวพ้อกัน
<laughs> เจ้าเจ้า ยินดียินดีลายินดีลาเข้าเลาะเบิ้งเมืองปากซันก่อน
โดยโดย
ไปต่อครับ แห่งขี่เข้ามาทางในนะครับ แห่งเฉียนนี่อย่างหลาย ทางพี่ไปใส่เนาะ น่าจะไปออกถนนที่มุ่งหน้าเชียงขวางนะฮะอันนี้ผมขี่ลงมาลงมาเลยเลยจุดนี้บ้องตามตรงเลยผมบ่เคยมาครับ ผมบ่เคยมาเลย ก็ได้ใช้จักรยานนี่แหละ จักรยานก็เลยได้พามาเลาะเบิ่งเมืองนะฮะ เบิ่งเมือง ปากซันนะครับเมืองใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ มีเฝอมีลาบ ข้าวผัดแกง กินข้าวก้อนหิว เบิ่งด้วยว่ามีอย่างกิน เป็นร้านริมถนนครับร้านริมถนน มีเฝอข้าวเปียกลาบแกง สบายดี มีเฝอมีข้าวเปียกมีลาบ ลาบหยังซีนหยัง บ่มีบ่
กินงัว
โอ้ซีนงัวลาบซีนงัว เฮาเอาเฮาเอาเฝอก็ได้อะ เอาเฝอก็ได้
ถ้วยนึงเหรอ
เอาถ้วยเดียว กินนี่แหละโอ้ยขี้มาตั้งไกล มีน้ำอย่างเนี้ยน้ำเย็นๆมีบ่เอาอันนั้นอ่ะเย็นๆ ให้อายนะ อันนั่นน่ะเออเออ โอ้เอ็ดสดๆเลยเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
สบายดีขายดีบ่บ่เบิ่งแข้งเฮือบ่
ยังขายดีอยู่
อืมงั้นแหละขายดีเลยบ่ได้ไปเบิ่งแข้งเฮือ
บ่ได้ไปเบิ่งแข่งเรือ
เอาถนนเส้นนี้มันไปไส
ไปเมืองเก่า
ไปเมืองเก้าบ่ออกไปทางเชียงขวางได้ยินบ่ทางนี้น่ะอ๋อหูละหูละ
เป็นนี่แหละ
เส้นออกไปทางเชียงขวางนะฮะ ก็เลยแวะลองท้องซะก่อนลองท้องอยู่ร้าน ริมถนนนะฮะ กำลังเอ็ดเลยเดี๋ยวลวกให้เฮา คักๆนี่ครับลวก ข้าวเปียกนะ ข้าวเปียก
นั่งใส่ หมดช่วยกันเนาะ พ่อได้ขายดีเยอะ ได้ไปได้มาก็มาแวะแน่ทานเปิดแซ่บ
เออแฟบร้านเผลอ
ใจจะสุกี้ ร้านสาวคำ
นะร้านหานสาวค่ำเฟอร์แซบร้านสาวค่ำ
สาวคำหวัน
นี่บ่สาวค่ำน่ะ
แม่น
คนนี้บ่สาวค่ำว้ายโอ้ยเอาไปวางไว้เฮา มาอันนี้แหละเขาเอิ้นว่าเฝอที่นี่เขาเอิ้นว่าเฝอฮะก็จะมีแต่เฝออยู่นี่ อันนี้น้ำจิ้มหยังเนี่ยอันนี้น่ะ อ๋อแจ่วสุกี้โอ้เทลงมือเลยบ่ โอ้แล้วแต่มักเนาะมักจุ่มโอ้เป็นน้ำจิ้มสุกี้อันนี้เนี่ยแจ่วแจ่วสุกี้ แล้วทุกคนมักนะเฝอร้านนี้แบบหน้าตางามมากเลยนะฮะแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบิ่งเด้อนะครับเส้นเฝอ เฝอคือเส้นข้าวปุ้นนี่เนาะ เออเส้นอยู่นี่แปลกก็มองอื่นหลายเลยนะ เป็นเส้นข้าวปุ้น ออกคล้ายๆข้าวปุ้นไปเลย อ่ะลองมาเบิ่ง ร้านหานนางค่ำนะฮะหานนางค่ำ ปั่นจักรยานได้เลยก็มาเห็นพอดีเลยโอ้ฝนจะตกเด้อ อืม อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม น้ำจิ้มสุกี้ อืม กะ มาที่สปป.ลาวนะครับเดินทางมาที่ปากสั้นหรือว่ามองไหนกะ ส่วนมาก ที่ผมกินนะครับผมจะกินพวกอ่าเฟอบ่เฟอกะกินข้าวเปียกนะฮะบ่เฟอกะข้าวเปียกอยู่นี่แหละเพราะว่า บ่มันครับมันกินง่ายนะฮะแล้วก็มีอีกอย่างก็เป็นปิ้งปิ้งย่างย่าง โอ้เฟอร้านนี้แซ่บหลาย แซ่บหลายกินกับแจ่วสุกี้พอแล้ว หลายแท้ หลายแท้โอ้ยเอากินเบิร์ดกินกับแจ่วสุกี้ เพราะว่าเส้นมันเป็นคล้ายๆกับเส้นข้าวปุ้น อืม กินโอ้ก็แซ่บไปอีกอย่างแน่เนาะเออว่ะ เออแซ่บว่ะ อืม กินกับน้ำจิ้มสุกี้ ฮะ จิ้มสุกี้คักๆเลย อือหือ จิ้มสุกี้มันก็ออกหวานอยู่แล้วเนาะ กินเข้าไปกับเฟอร์กะมันก็ได้รสชาติสุกี้ไปเลยอ่ะได้รสชาติสุกี้ไปเลยเพราะว่าเส้นอยู่นี่มันเป็นเส้นคล้ายๆกับเส้นข้าวปุ้นฮะ อืม แซ่บหลายผักลาบ มะเผ็ด มะเผ็ดอยู่นี่คือบ่ค่อยเผ็ด <laughs> อื้อหือ จิ้มสุกี้ครับ น้ำจิ้มสุกี้ ป้าดนางค่ำเจ้าคือเอฟแซ่บแท้อันนี้ผู้นี้บ่นางค่ำอ่ะ <laughs> สบายดีสบายดีสบายดี ไปเบิ่งเฮือเด้อผู้นี้บ่นางค่ำอ่ะ
นี่แหละดิ
ผู้นี้นางค่ำ
โดยโดยเพิ่นละ
นางค่ำอู้ผู้ใดเอฟเป็นตาแซ่บแท้ผู้ใดป้าด
เป็นแต่แซ่บด้วย
เขาเออชื่อเราเอิ้นว่าเฟอเนาะเฟอ มีเฟอมีข้าวเปียกเนาะ
เนี่ย
ป้าสุดยอดเลย
ยอดเลยได้ไปได้มาแล้วมาแวะเด้อ
อืมเจ้าเจ้าเจ้า โอ
ผงชูรสกาจอก
้ ใส่ผงนัว ยี่ห้อนี้เนาะยี่ห้อซ้อน
เด้น้ำซุปแล้วตัวนี้
โอ้น้ำซุปตัวนั้นโอ้เอาเอาผงนัวกับพ่อละ <laughs> เคยกินเยอะผงนัวยี่ห้อเนี่ย
เคยบ่เคย
ผงเฮ้ยเจ้าเอิ้นผงนัวบ่
นัวแป้งนัว
แป้งนัวแป้งนัวแล้วก็แป้งนัวแป้งนัวผงนัวแป้งนัว
แป้งนัว
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเนาะ
อ่ะกินให้เบิ่งด้วย <laughs>
แป้งนัว
เอาขอบใจหลายแซ่บหลายเท่าไหร่
สองห้าพันกีบ
สห้าพันกีบอ้า ตานบากใหญ่หนึ่งสห้าพันกีบอิ่มอิ่มหลาย ตรงไปนี้จักหน่อยแล้วก็วนเอาไปทางพุ่นก็ได้ยินบ่ได้ยินบ่หรือบ่ได้
ไปทางพุทธ
โอ้วนทางพุ่นอย่างเดียวเลย
ไปทางพุทธเลยจังฮอดบอนเก้าคันไปทางหน้าเรื่อยๆเลยไปทางบอนเก้า
เออ ไปเล็กไปเต็กเพาะเชียงขวางพอดีเลยเฮา
แม่น
<laughs> โอเคเดี๋ยวเฮาจ่ายเงินกันเด้อ ไปไปต่อบัดนี้เฮากะ ปั่นจักรยานย่อยก่อนครับบัดนี้ ปั่นจักรยานย่อยก่อนนะ เล่นไปทั้งพี่ละ โอ้ ขึ้นเนินได้บัตรนี่ โอ้ โอ้ฟังไทยฝนตกครับ น่าจะตกเอามันมืดตึ๊บเลย โอ้โอ้สุดยอด อีกมุมหนึ่งของเมืองปากซันนะฮะ สบายดี โอ้ซาผมบ่ เดี๋ยวเลาะมาหลังตลาดคือเก่าครับ บอนนี้เหรอมั่งครับ ผมปีนเคยปีนเข้าไปอยู่ ตลาดนะ เขาเอ็ดใหม่เขาสร้างใหม่อย่างใหญ่เลยนะอย่างทันสมัยมากเลยเดี๋ยวต่อไปข้างหน้านะครับ ข้างหน้าที่ขายปิ้งปิ้งย่างย่างก็จะได้เป็นอย่างนี้แหละนะ โอ้ ไปโผล่ทางไหนเนาะอันนี้เนาะ ปึ๊บอ๋อออกถนนใหญ่ครับ ออกถนนใหญ่คือเก่า ปากซัน หอมกุหลาบปากซันนะแต่ยังบ่เห็นกุหลาบปากซันเลย เพราะมันยังแจงอยู่ อ้าวสบายดี <laughs> สบายดีระวังรถเด้อ เดี๋ยว มีหมวกขายอยู่บ่ หมวก หมวกปิดไปเลย
มีหรอบ่น่ะ
เออหมวกคืออันนั้นน่ะ เอออันนั่นแหละ เออเอานั่นฮอนโอ้ได้หมวกงามแล้วครับบัดนี้ ใบละแปดนะ
กาแฟ
เอาใบละเศร้าแปด <laughs> ใบเศร้าแปดพันบ้ามันกันดีมากๆเลย กันหลังกันหน้ากันหลังก้อนเข้าตลาดครับอุดอุดหนุนหมวกไปหนึ่งใบ เศร้าแปดบ่
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นับเบิ่งเงินกัน บริคำใส่ ไปครับ <laughs> บอยานแดดแล้วครับบอยานแดดแล้ว เวลาจะมาเที่ยวนะครับบ่ต้องห่วงครับ ปากสั้นนี้มีสามล้อบริการดีเลยนะครับสามล้อจะส่งฮอดหน้าด้านผ้าเที่ยวเมาก็ได้ เป็นหยังล่ะบัดนี้ สามล้อเครื่องโอ้อันนี้มันเครื่องตั้งประเทศทั้งหมดเลย เครื่องเครื่องซี่สูบ รถคันนี้ไปเวียงจันทน์ฮะ ไปเวียงจันทน์ เพื่อเลือกสิไปเวียงจันทน์ก็มาต่อรถอยู่พีล่ะ มาขึ้นรถอยู่ถนนหมายเลขสิบสามกลางนะฮะตรงนี้เป็นสิบสามกลางไปเอ่อ ปากสั้นนะเฮ้ยไป เวียงจันทน์ ไปเวียงจันทน์ ยังกระเงียนอยู่ ขวามือนี้เป็นร้านปิ้งปิ้งย่างๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนี้ก็จะคนจะนั่งกันเต็มเลยนะครับผมก็มากินอยู่นี่ก็เป็นประจำอยู่เดี๋ยวจะไปจอบเบิ้งร้านประจำร้านประจำเฮ้าก็ยังมีเปิด มีเปิดปู้ร้านหัวมุมพู้ น่าจะเปิดอยู่ โอ้รถขนนอไม้นอวาย ขั้นเก้านั่นนะครับเต็มเต็มอยู่ เต็มอยู่ โอ้ ร้านประจำก็ยังบ่เปิดอยู่ นะ เอา หน่อยคือย้อนสอนกันเนาะเจ้าเนาะ ซุ่มเจ้าคือมาย้อนสอน ไปไปเฮาจะข้ามทางน้ำสั้นฮะ จึก จึก เอ้ย โอ้นี่แหละปากสั้นครับ เห็นแดงๆบ่เขากำลังสร้างครับเขาชิย้ายปิงปิงยางยางนี่เข้าอยู่ข้างในเบิดเลยนะฮะแล้วก็เพิ่มขาเซาเข้าไป แต่ก็ดูดีครับดูดี ดูดีกว่า อันเก่าครับ เพิ่มคาเซากับโบราณมาได้แต่ว่า การจะจัดระเบียบได้ดีอะ โอ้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 ย เขาเห็นร้านขายรถจักรอยู่นี่ ร้านขายรถจักรอยู่ลาว ก็ยังได้อยู่จากคันหนึ่งเอาไว้ลุยนะฮะ เดี๋ยวเบิ่งดูว่ามันจะคืออยู่แถวบ้านเฮาบ่รถจักรอยู่แถวนี้ รถจักร แต่จะมีเว็บมีอย่างนี้นะครับแต่จะเป็น อู้หลายเลย มันจะขั้นเท่าไหร่โอ้ยมันบ่มันฮอนก้าเออฮอนกาคอยนึกว่าฮอนดาฮอนกากับคักอยู่ฮอนก้า สบายดี ขายเรื่อยๆเนาะนี่ รถจักร ยี่ห้ออย่างก็ฮอนก้าวะ ขายเท่าไหร่อยู่นี่ สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านฮอนฮอนฮอนกาหมดเลยเนาะ เป็นโอ้เป็นยี่ห้อฮอนกาเป็นของ ของจีนเนาะฮอนกาของจีนสบายดี <laughs> สบายดีฮอนก้าแล้วก็รถไฟฟ้าก็ขายหลายอยู่นี่ อ่ากำลังนิยมเลยครับรถไฟฟ้า หานนาตลาด <laughs> หานหน้าตลาดนี้สังเกตเห็นเลยครับย้างเข้ามาเห็นเลยมีฮอนด้าฮอนกา แล้วฮอนด้าเดี๋ยว นี่นี่นี่อันนี้มือสองบ่ เท่าไหร่ตัวนี้ รถใหม่บ่
หกล้าน
เศร้าหกอันนั้นเศร้าเอ็ดเศร้าหกห้ากันนิดเดียวนึง
สิบเอ็ด
อันนั้นสิบเอ็ดอันนี้เศร้าเลย <laughs> อันนี้เศร้าหกอันเมื่อกี้สิบเอ็ดล้านอันนี้ เศร้าหกล้าน คูณเบิ่งเอาสลับเว็บอยู่ที่ยี่สิบหกล้าน ยี่สิบหกล้านกับเท่าไหร่ล่ะ ส่วนมากอะถ้าจะเอามาลุยอีหลีน่าจะออกมาทางเจ็กซีดีกว่านะฮะ เศร้าหกล้านครับอันนี้ เศร้าหกล้าน แล้วก็รถที่กำลังนิยมก็คือรถไฟฮะ รถไฟความไวสูง รถไฟบ่มีทะเบียนครับบ่มีทะเบียนแต่ขั้นน่าจะถือถือกว่ารถจักรอยู่ โอ้เฮานึกว่าเฮานึกว่าฮอนด้า เอ้ยฮอนกาครับ สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านอันนั้นยี่สิบหกล้าน สิบเอ็ดล้าน ผมเคยขี่ไปตั้งแต่สมัยอยู่สวรรณเขต สองสาม ปีก่อนนะฮะเอาไปลุยที่ถนนหมายเลขสิบกับยี่ห้อนี่แหละครับฮอนก้า ขายหลายเลยปะเดี๋ยวข้าม ออกจากตรงนี้นะครับไปกินข้าวจี้ก่อนนะครับไปเบิ้งข้าวจี้เมืองปากสั้นไปเยี่ยมไปยามเบิ้งดูนะครับว่า เป็นเล่อปิดร้านไปเบิ้งเล่อบ่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข็นรถเอาไปก่อน ร้านมอเตอร์ไซค์ฮอนก้า <laughs> สบายดี สบายดี อ่ะอยากซื้อรถไฟมาซื้อร้านนี้เด้อนี่เดี๋ยวเต็มอยู่นี่เนี่ย <laughs> อยู่หน้าตลาดเลย ไปครับไปต่อฮะ ผมจะข้ามน้ำสั้นนะครับ น้ำสั้น ยามแรงค่ำลง น้ำสั้นน้ำสั้นนี้จะออกทะลุแม่น้ำโขงครับ ออกเชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงนะฮะ โอ้รถไฟฟ้าก็หลายเนาะ นี่ครับรถไฟฟ้าทั้งเบิดเลยเนี่ย <coughs> ซื้อข้ามบ่ได้ดิซื้อข้ามไทยได้อยู่บ่เนาะ รถไฟฟ้าทั้งเบิด บ่ต้องเปลืองน้ำมันครับ เสียบปลั๊กอ๋อ เสียบปลั๊กก็ไป จัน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 แหละสบายเลย ฮ่า ปากสั้นบันเทิงห้อย มันผับคาราโอเกะ